เรามาต่อกันใน map ที่สองกันเลยดีกว่าเพราะคลิปที่แล้วพี่แป้งชมสอน map เบสบอลไปแล้วนะคะและ map แบบนี้นะคะน้องๆสามารถรับได้แบบเต็มๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ticket สิบนะคะแล้วก็เหรียญ R อีกห้านั่นเองบอกเลยว่าง่ายมากๆแค่เล่น obby เอง และ map ที่น้องจะต้องเข้าไปเล่นนั่นก็คือ map แบบนี้ค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันค่ะว่าทำยังไงบ้างถ้าน้องๆเข้ามาแล้วการประกวดมันจบพอดีนะคะน้องๆต้องมาตรงนี้นะคะกดกากบาทก่อนจากนั้นให้น้องกด Got It แบบนี้ทำการหา ticket นะคะน้องๆที่มันเป็นสีเหลืองๆแบบนี้นะคะเราจะต้องเก็บทั้งหมดสิบอันค่ะซึ่งหากน้องๆอยู่ตรงนี้นะคะหลังการแสดงของเราจบแล้วเรียบร้อยเนี่ยให้น้องๆเนี่ยทำการเก็บ ticket ที่อยู่แถวนี้ทั้งหมดสามอันตามพี่แป้งชมได้เลยนะคะพอน้องๆเก็บเสร็จปั๊บเรียบร้อยเราจะต้องเข้าไปแต่งตัวกันซึ่งในนั้นก็จะมีอีกเจ็ดอันให้น้องๆเข้าไปเก็บเพราะเราจะต้องใช้ ticket ทั้งหมดสิบอันเปิดประตูนี้ค่ะแต่หากน้องๆเข้ามาและอยู่ตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะตรงนี้ก็มี ticket ให้น้องเก็บเช่นกันดูตามพี่แป้งนะคะเพราะเดี๋ยวหาน้องหาไม่เจอจะได้ไม่งงนะคะเพราะมันจะมีที่ลับอยู่ตรงนึงนะคะน้องๆซึ่งใครก็หาไม่ค่อยเจอนะคะและตัวพี่ก็เสือกหาเจอด้วยไงประเด็นนะคะเข้ามาตรงนี้นะคะน้องๆจะเห็นว่ามันจะมีเสาใหญ่ๆอันนี้ใช่ไหมเดินเข้าไปข้างในได้เลยจากนั้นนะคะน้องๆเราจะเหลืออีกหนึ่งอันก็เดินเข้ามาตรงนี้นะคะแล้วน้องก็เก็บปั๊บเราจะมีทั้งหมดสิบอันแล้วค่ะซึ่งหากทำการประกวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะน้องๆก็ไปเก็บตามแบบเมื่อกี้ตอนแรกก็ได้ค่ะจำเป็นต้องแต่งตัวไหมไม่จำเป็นนะคะน้องๆเพียงแค่เราเข้ามาเก็บ ticket ให้ครบสิบอันเพื่อเราจะเข้าประตูนั้นไปก็พอค่ะส่วนตามเกมเนี่ยก็คือเราจะต้องทำการแต่งตัวแล้วก็มาเดินแบบค่ะน้องๆซึ่งจำเป็นต้องเดินด้วยนะคะน้องๆหากเราไม่เข้าประกวดเนี่ยเราจะไปที่ประตูที่เราเข้าไปทำอีเวนต์ไม่ได้นั่นเองพอจบแล้วเรียบร้อยเก็บ ticket ครบสิบอันก็เดินเข้าประตูไปได้เลยนะคะหากน้องๆเก็บไม่ทันก็ต้องรอเล่นอีกตาหนึ่งเพื่อให้ตัวเองเก็บ ticket ให้ครบสิบอันนะคะถึงจะเข้าประตูได้เราจะต้องทำการเข้ามาเล่น obby เพื่อตามหาเหรียญ R ทั้งหมดห้าอันค่ะน้องๆมันคือการที่เล่น obby ไปเรื่อยๆยาวๆยาวๆแต่สังเกตด้วยนะคะพี่แป้งจะพาไปดูว่าเหรียญ R สีฟ้าเนี่ยมันอยู่ตรงไหนซึ่งน้องๆต้องขึ้นไปหลายชั้นหน่อยนะคะจนกว่าจะเจอค่ะ obby เนี่ยค่อนข้างที่จะยาวและก็แอบยากด้วยนะคะให้น้องทำการเดินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะตรงนี้เนี่ยน้องๆเดินอันกลางนะคะแล้วก็อันกลางนะคะจากนั้นเดินอันขวานะคะอันสุดท้ายแล้วก็ขึ้น obby ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะพี่แป้งกะไม่ได้นะคะน้องๆว่ามันอยู่ตรงจุด checkpoint ไหนแต่อันแรกเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะสังเกตดีๆด้วยนะคะแค่เดินไปชนก็ได้แล้วนะแล้วน้องๆก็ขึ้นไปเรื่อยๆอีกนะคะน้องๆซึ่งบอกเลยว่ามันไม่ได้หายากค่ะแต่ว่า obby เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะโหดเช่นกันนะคะน้องๆซึ่งใช้เวลาเล่นประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบนาทีเลยจากนั้นก็ให้น้องทำการเดินขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะน้องๆตรงนี้มันจะมีระหว่างทางอยู่คืออันที่สามก็อย่าลืมเก็บด้วยนะคะสังเกตดีๆเด้อดูตามภาพของพี่แป้งแล้วก็จำให้ได้ว่ารอบๆเนี่ยมันเป็นยังไง ส่วนอันที่สี่เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะคะ จุดยอดยอดของมันเลยนะ บอกเลยว่าอันเนี้ยมหาโหดสุดนะยิ่งคนมาเล่นเยอะเนี่ยยิ่งยากนะคะน้องๆเพราะมันเบียดกันมันก็จะตกนะคะเพราะน้องๆเก็บได้ปั๊บนะคะ เราเดินมาแล้วเราก็ไปต่อได้เลย ส่วนอันสุดท้ายหรืออันที่ห้าเนี่ยจะอยู่จุดสุดท้ายที่เราจะจบ obby อันนี้นั่นเองค่ะ ให้น้องทำการเดินไปเรื่อยจะเห็นว่ามันอยู่จุดตรงนี้นั่นเองนะคะ ก็ให้ทำการเก็บปีนไปแบบนี้ได้เลยนะคะพอเราเก็บปั๊บแล้วเรียบร้อยนะคะ เราก็จะ complete ครบทั้ง ห้า อันแล้วนะคะ ใครที่ทำอันนี้ได้ครบ ห้า อันอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมด้วยนะ